บ้านเบิดน้อยเนี่ยตำบลวัดธาตุเนี่ยจะต้องรู้จักผู้ใหญ่ลำดวน
ครับผม
ถ้าไม่รู้จักนี่แสดงว่าไม่ใช่คนที่นั่น
ก็ครับ
อ่าก่อนผู้ใหญ่ลำดวนนี่โดยประสบการณ์เห็นบอกว่า เมื่อก่อนนี่ก็ไม่เคยทานไข่มุกเลยนะฮะ
ไม่เคยเลยครับ
แล้วคุณลุงโรจน์นี่ไปแนะนำ
ครับผม
คุณลุงโรจน์เนี่ยก็คือพี่ชายคุณมาลีเบรกที่แล้วนี่นะฮะ
ครับครับ
มาแนะนำให้ทาน
ครับเป็นเพื่อนกันครับกับลุงลุง
เอ่อเป็นเพื่อนกันฮะแล้วทำไมถึงแนะนำให้ทานนะผู้ใหญ่เป็นอะไร
ก็ปวดขาครับผม
อ๋อปวดขา
ปวดขา
เดินมากเป็นผู้ใหญ่ต้องไปโน่นมานี่นะฮะ
ก็ ครับ
เอ่อปวดขาแล้ว
ก็อีกอย่างก็ทำงานหนักด้วยนะครับ
อ๋อหมายถึงว่า
ก็เลย
เป็นปวดขานี่เป็นยังไงฮะยืนนานไม่ได้
ยืนนานไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้
เดินนานก็ไม่ได้
ครับ เดินนานไม่ได้
อ๋อ
พอดีเพื่อนก็เลยว่าโอ้ เอ่อมีของดีนะไปจะไปฝากก็เลยพอไปถึงปุ๊บก็เลยเจอเอ่อ เจอตัวไอ้จุงหัวตัวเป่านะครับ
ครับ
เอาไปฝากก็เลยให้
อืม
ลองทานดู
อืม
ถ้าปวดขานี่ก็ลองตัวนี้ดูสิก็พอทานปุ๊บ
กี่วันนะฮะ
ก็อยู่ประมาณสิบวันนะครับผม
วันละขวดเนี่ยฮะ
วันละขวดนะครับ
อาการเริ่ม
ก็เออเริ่มดีขึ้น
เลยฮะ
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับก็เลยไปแนะนำให้อีก ยายเข็มพรนะครับ
ยายเข็มพรที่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 เบิดน้อยอะนะ
ครับคนคนบ้านเดียวกันลูกลูกบ้านนะครับผม
คนบ้านเดียวกันเนี่ยเป็นลูกบ้านเนี่ยนะฮะ
ครับที่แก
ทำไมยายยายยายแกเป็นอะไรฮะ
ยายเป็นเบาหวานครับผม
อ๋อ
ยายนี่เป็นเบาหวาน
เออ
ก็เลยถ้าเป็นเบาหวานนี่ลอง สินค้าตัวนี้ลองดูสิ
อ่าฮะ
จุงหัวตัวเป่านี่
อืม
สูตรสมุนไพรนี่ครับผม
ครับ
ก็เลยให้แกทานแกก็บอกโอ้พอทานปุ๊บ แกก็บอกขวดแรกเลยนะ
อ่า
ตาสว่างเพราะว่าเบาเบาเบาหวานนี่จะ
แต่ อ๋อแก
จะจะตาฟางนะครับครับ
มันขึ้นตาใช่ไหมเบาหวานขึ้นตา
เบาเบาหวานจะตาฟาง พอเอาไปทานปุ๊บโอ้แกก็บอกว่าโอ้ดีขึ้นดีจริงๆครับครับก็เห็นไอเห็นไม่ชัดนะครับ
อ๋อจากที่แกมองไม่ค่อยเห็นนี่นะฮะ เออเห็นไม่ชัด
เห็นไม่ชัดแกก็เลยแนะนำให้แกทานพอทานปุ๊บขวดแรกเนี่ยก็แบบดีขึ้น อืมแกมองเห็นตอนนี้แกก็ดื่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็
อ๋อ แล้วทุกวันเนี่ย
ถือว่า ทุกวันนี้ก็ถือว่าชัดเจนดี
แกมองเห็นแต่ว่ามันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนหนุ่มคนสาวใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
แต่ว่าโอ๊ตคือพูดง่ายๆว่าจากที่แกมองฟ้าๆฟางๆแทบจะมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ครับ
ทุกวันนี้แกมองเห็นได้
แกก็มองเห็นชัดนะครับ
ไงนี่ก็อีกคนเห็นบอกแล้วนอกจากคุณยาย
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ยายเข้มพรนี่พอดื่มดีปุ๊บ
อ่า
ก็เลยไปแนะนำไอ้
ยาย
แม่ยายทวิน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเป็นยังไงล่ะเขาเรียกว่าไอ้ ลูกของยายทวินนี่มาเป็นลูกเขยของแม่ยายเข้มพร
อืมก็คือแกก็ไปแนะนำแล้วยายๆ
อืม บ้านผมเรียกดองกันนะครับบ้านผมบ้านผมเรียกเป็นดองกัน
อ๋อเรียกดองอ๋อเป็นดองกันใช่ใช่ใช่เออแล้วยายทวินเขาอ่า
ก็เลยเนี่ย ยายทวินนี่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายนะครับ
เป็นมะเร็งตรงไหนฮะ
มะเร็งตับครับ มะเร็งตับ
มะเร็งตับขั้นสุดท้ายเนี่ยเหรอ
ครับ มะเร็งตับขั้นสุดท้าย
ขั้นสุดท้ายนี่ก็นอนที่แล้วสิ
หมอนี่ ครับนอนแล้วนอนแล้วหมอนัดนัดวันแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาครับ
พฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยบอกว่าตายครับไม่เกินวัน
หมอบอกว่าไม่เกินวันนี้